ไม่เคยไลฟ์เลยลองออกมาไลฟ์21วันไม่เคยโพสเลยลองโพสติดกันอย่างมีอย่างโพสต้องมีพลัง21วันลองทำอะไรก็ได้ค่ะ21วันนะคะแล้วติดตามผลนะคะทำา21วันแล้วติดตามผลเชื่อครูนะคะ21วันอย่างน้อยๆเส้นในสมองของคุณมันจะเปลี่ยนไปมันจะมีเส้นบางเส้นที่เป็นเส้นที่กีจ กีดกันให้คุณสําเร็จมีเส้นพลังงานความไม่เชื่อของคุณมีเส้นตักกะพวกเนี้ยค่ะมันจะอยู่ในสมองพอคุณทําอะไรก็ตามค่ะยีวันเส้นต่างๆเหล่านี้มันจะถูกคลายออกเหมือนครูไม่เคยเชื่อเรื่องสายมูเลยไม่มีความเชื่อเรื่ององค์พญานาคไม่มีความเชื่อเรื่องแม่นางกว่าไม่เคยมีความเชื่อเรื่องมูอะค่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามูคืออะไรคือคือตอนเด็กเคยเห็นอยู่แต่มันพราะมันไม่ได้มีความเชื่อก็คือไม่ได้ศึกษาไม่ได้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ในที่สุด21วันแห่งความเชื่อ21วันที่บอกตัวเองพูดทุกวันค่ะว่าฉันโชคดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นมหาเศรษฐีู้ยใจบุญ21วันกับการจูนจิตตัวเองสิ่งที่ได้สิ่งแรกครูจะบอกนะคะมันเปลี่ยนชีวิตครูไปตลอดกาลเลยมันทําให้ครูค่ะเชื่ออะไรได้ง่ายขึ้นมันทําให้ครูเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นมันทําให้ครูเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ21วันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆค่ะแต่คุณอยากเปลี่ยนด้านไหนมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้วพูด21วันมันไม่ได้เปลี่ยนให้คุณเป็นมหาเศรษฐีเลย21วันแต่มันจะเปลี่ยนเส้นในสมองของคุณให้คุณมีความเชื่อว่าคุณนั่นแหละคือมหาเศรษฐีคุณรู้ไหมวันที่ครูทำอะตอนที่ทำใหม่ๆอะค่ะชีวิตเรายังไม่ได้ดีเลยนะคะ เรายังไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ที่โด่งดังเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหยังไม่ได้ทําธุรกิจด้วยซ้ํามั้งตอนนั้นนะะอาจจะยังจําไม่ค่อยได้นะ21วันที่ทำอะค่ะเรายังนั่งดูครูบาอาจารย์อยู่เลยโอ้โหดูสิแกมีเงิน20บาทโอ้โหแล้วแกเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านได้แล้วแกบอกให้เราไปทํา21วันไล่ยี่สวันอะไรตอนนั้นไม่ไล่เลยนะคะตอนนั้นยังไม่ได้ทําแบรนด์ด้วยไม่ได้ไล่ไม่ได้ไรโอ้โหแกให้เราทําแบบนี้21วันโอ้แม่เจ้า เหมือนที่พี่หนุ่มบอกอ่าพี่หนุ่มมาไลฟ์กับพี่ลุงเนาะพี่หนุ่มบอกว่าให้ทําอะไรเ,ะเนี่ยค่ะยี่สิบเอ็ดวันสามสิบวันเก้าสิบวันอะไรประมาณเนี้ค่ะที่พี่หนุ่มมาไลฟ์อะเหมือนเหมือนเหมือนพอได้ครบแล้วค่ะเพิ่มสเตปเหมือนครูอะค่ะตอนนี้ไม่ต้องนับวันแล้วเนาะเออไม่ต้องนับวันละเพราะว่าการทํามันไม่ได้เห็นผลทันทีแต่พอเส้นอะคะ่ะเส้นที่มันขัดขวางความสําเร็จเรามันย้ายที่มันย้ายที่ จากคนที่ไม่เชื่อเอ้าทำไมกูเชื่อง่ายจังวะคุณลองไปดูดิวันไหนคุณเคยสวดมนต์แล้วคุณไม่สวดมนต์คุณจะรู้สึกผิดคุณจะรู้สึกแบบมันยังไงไม่รู้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเส้นมันถูกย้ายเส้นความไม่สําเร็จมันถูกย้ายเส้นที่มันปิดกั้นความสําเร็จมันถูกย้ายเส้นที่มันแบบเชื่ออะไรยากๆมันถูกย้ายวันนี้คุณมองไม่เห็นคุณไม่รู้หรอกครูเอาสูตรที่ครูจําได้ามาบอกคุณ บางครั้งอะ่ะมันก็มีลืมไปเนาะโอ้โหกว่าจะมาเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้กว่าจะประสบความสําเร็จในวันนี้มันก็ผ่านน้ายิบย่อยอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้ที่เอามาพูดให้ฟังเอาเท่าที่จําได้เอาเท่าที่ค่อยๆเอามาบอกได้21วันเปลี่ยนชีวิตครูจริง,รงๆเพราะจากคนที่ ลอง21วันนะคะลองออกมาลองออกมาแบบว่าอสมมติเนาะมาเชีย์เพื่อนให้ได้21วันมาแชร์เพื่อนให้ได้21วันมาคุยกับเพื่อนสนทนากับเพื่อนในไลฟ์ให้ได้21วันอะไรก็ตามตั้งเส้นในสมองของคุณยังไงก็เคลื่อนมันเป็นเส้นที่วันนี้อะไรถูกปิดกั้นในชีวิตคุณให้ให้ไปสังเกตนะคะครูอยากจะบอกว่าสิ่งที่ครูให้คุณน่ะมูลค่าม,มันมันมหาศาลมากจริงๆ ครูเชื่อว,ว่ามีไม่กี่คนหรอกที่ประสบความสําเร็จจากการที่ลองทําดูก่อนทําเองทําให้เกิดผลลัพธ์ก่อนแล้วเอามาบอกครูมั่นใจค่ะว่ามีไม่กี่คนหรอกครูมาจากคนที่ไม่เคยถูกดันเลยนะคะไม่มีใครดันไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครดึงเป็นคนที่แบบพยายามด้วยตัวเองพยายามทําด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองเพอเกิดผลลัพธ์แล้วก็เอาผลลัพธ์มาโชว์มันเกิดจากการขี้อวดขี้โชว์ผลลัพธ์นั่นแหละคะ่ะ